สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชื่อเรื่องว่า สนทนาภาษาชาติกับธร ธนาธรคุณเชื่อผมหรือยังว่าแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์และที่ไทยชาติเดียวในภูมิภาคดำรงเอกรัฐเอกราชมาได้ตราบทุกวันนี้โดยไม่ตกเป็นขี้ข้าชาติตะวันตกทั้งเติบใหญ่ไพศาลในอุษาคเนย์ แผ่ร่มเงาเกียรติขจร จนคนจรหมอนหมิ่นนอกชาติหนีอดตายซัดเซเร่ร่อนเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารมากต่อมาก ด้วยน้ำพระราชหฤทัยแต่ละพระองค์ก็มิรังเกียจเดียดฉันหรือกีดกันด้วยเป็นคนต่างชั้นต่างชาติจำกัดการเป็นอยู่และการประกอบอาชีพแต่อย่างใดนั้น ทอนเห็นใช่ไหม ว่าพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ทรงครองแผ่นดินด้วยหลักสิทธิเสมอภาคมาแต่อ้อนแต่ออกเฉียดสหัสวรรษแล้ว สมบูรณาญาสิทธิราชไม่ใช่อำนาจกษัตริย์ผูกขาดอย่างที่พวกคุณใช้สถุนทางเจตนาเขียนเป็นตำรายัดเยียดสมองสมุน สมบูรณาญาสิทธิราชในแกนปฏิบัติคือธรรมาธิปไตย ธรรมาธิปไตยแปลตรงตามตัวที่เป็นรูปธรรมจริงก็คือการครองแผ่นดินโดยธรรมและการดูแลอาณาประชาราษฎร์เสมอหน้ากัน หาใช่พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจสิทธิขาดโดยพลการและเลือกปฏิบัติอย่างเหล่าปัญญาชนช่อฉนปั่นหัวนักศึกษาให้คิดเป็นขี้ข้าฝรั่ง ถ้าทอนเถียง ว่าไม่จริงทอนลองย้ายครอบครัวไปอยู่มาเลเซียเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นจริงดูก็ได้และทอนจะรู้ต่างชาติต่างสายเลือดต่างศาสนาอย่างทอนและครอบครัวจะได้รับสิทธิเสมอภาคทัดเทียม ภูมิปุตราเหมือนที่ทอนและครอบครัวได้รับทัดเทียมกับทุกไทยแม้ต่างสายเลือดต่างศาสนาอย่างในไทยไหม และทอนรู้ไหมเพราะพระมหากษัตริย์ไทย แต่ละพระองค์นับตั้งแต่กรุงสุโขทัยตลอดมาทรงยึดมั่นในพระพุทธศาสนานั่นแหละ เสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพจึงถูกใช้เป็นหลักปกครองของไทยโดยเรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชมาก่อนสมัยปฏิวัติฝรั่งเศส ตั้งห้าร้อยกว่าปีแล้วด้วยซ้ำ ที่พวกคุณยกคำว่าเสมอภาคทัดเทียม มาปลุกเสกรุ่นใหม่วันนี้ให้งั่งนั่นน่ะก็ฝรั่งเศสมันเลียก้นสิทธิเสมอภาคไปจากไทยแล้วมันใหม่ตรงไหนที่พวกทอนหลอกเด็กให้ไปเลียก้นตามมันนั่นน่ะ นับตั้งแต่พศหนึ่งพันแปดร้อยที่แต่ละเผ่าพันธุ์ต่างชาติต่างศาสนามาหลอมรวมรวมเป็นชาติกลมเกลียวเสมอภาคไทยเนื้อเดียวกันถึงทุกวันนี้ก็เพราะหลักพระพุทธศาสนาสอนไม่ให้แบ่งชนชั้นวรรณะทุกคนเสมอกันในความเป็นคนนั่นแหละให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันให้ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันและให้เคารพกันตามอาวุโสและยึดมั่นกตัญญูรู้คุณคน มีสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องมีสัมมาสังกัปปะความคิดที่ถูกต้องมีสัมมาวาจาพูดจาที่ถูกต้อง มีสัมมากัมมันตะการปฏิบัติที่ถูกต้อง มีสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพประกอบกิจการที่ถูกต้องมีสัมมาวายามะมีความเพียรที่ถูกต้องมีสัมมาสติมีสติรู้คิดรู้พูดรู้ธรรมที่ถูกต้องและมีสัมมาสมาธิมีสมาธิที่ถูกต้อง เช่นนี้แหละทอน ที่แผ่นดินไทยนี้เกิดได้หนึ่งเพราะบรรพบุรุษก่อร่างสร้างชาติอาณาประชาราษฎร์ยกทูลผู้กล้ามากบุญบารมีนั้นสู่สถานะพระมหากษัตริย์สองเพราะพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์นับแต่ยุคสุโขทัยอยุธยาธนบุรีตราบรัตนโกสินทร์ยุคทุกพระองค์ทรงดำรงสถานะพุทธมามกะหรือประกาศตนว่าเป็นผู้นับถือ พุทธศาสนาดังนั้นการปกครองแผ่นดินสมบูรณาญาสิทธิราชย์คือปกครองระบอบธรรมาธิปไตยธรรมาธิปไตยคือธรรมเป็นใหญ่ธรรมคืออะไรธรรมก็คือความเป็นอย่างที่เป็นที่เรียกว่าธรรมชาติและธรรมชาติคืออะไรก็คือความเสมอภาคหรือทัดเทียมกันตามฐานานุรูปดังที่เป็นนั่นเอง ฐานานุรูปคืออะไรคือการลดหลั่นสมควรตามฐานะสมควรแก่ตำแหน่งหรือสูงต่ำดำขาว ยาวสั้น ลดหลั่นกันไปประมาณนั้นไม่ได้หมายความว่าขึ้นชื่อว่าทัดเทียมคือต้องเหมือนกันหมดเท่ากันหมดถ้าจะเอาแบบนั้นต้องใช้ทอนแบมือทั้งห้านิ้วบนเขียงแล้วเอาอิโต้สับเปรี้ยงให้ทั้งห้านิ้วนั้นสั้นยาวเท่ากันนั่นแหละคือความทัดเทียมตามนิยามงั่งสามนิ้วแล้วทอนตรองตามต่อก็จะเป็นความเป็นตะแกรงแห่งตรรกะที่เกาะเกี่ยวกัน เพราะมีพระมหากษัตริย์ความเป็นปึกแผ่นของแผ่นดินจึงหลอมรวมเป็นชาติเพราะพระมหากษัตริย์ทรงมีพระศาสนาและยึดหลักพระศาสนาประยุกต์เป็นหลักปกครองพระมหากษัตริย์กับพระพุทธศาสนาจึงต้องอยู่คู่กันและเพราะมีพระมหากษัตริย์แผ่นดินนี้จึงมีชาติไทย และชาติไทยดำรงอยู่ได้เพราะพระมหากษัตริย์ทรงมีธรรมก็นั่นแลในตรรกะกันและกันนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นทั้งรูปธรรมทางตัวบุคคลและนามธรรมทางจิตวิญญาณหลอมรวมจากพระมหากษัตริย์กับพระศาสนาเป็นองค์สามเชื่อมโยงจันลงเกื้อเนื้อในเนื้อแยกสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกจากกันไปไม่ได้จึงปรากฏนามประเสริฐว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือชาติไทยเป็นหัวใจคนไทยประเทศไทยที่พูดทั้งหมดนี้ทอนพอจะมองเห็นและเกิดความเข้าใจอะไรในทางดีๆพอจะไปสอนลูกสอนเมียตลอดถึงหลานๆและสมุนให้กลับใจสู่ฟากฝั่งบ้างไหม ไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมประถมศึกษาให้ฟังก็ด้วยสงสารที่เห็นสภาพคุณไม่ต่างกระดี แถกดอนตอนนี้ไปน่ะไปเป็นแต่เรื่องสิทธิ์ไม่เสมอภาคแอบไปฉีดแอสตราเซเนกาทั้งที่ด้อยค่าว่ากล่าวเจ้าไว้นักหนาสาหัสเรื่องวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียนั่นน่ะก็บอกแล้วว่าแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์นัก เลยถูกสังคมจับได้ก็เป็นไปไม่เป็นถูไถเถียงเปะปะคว้าส่งเดชเหมือนคนปิดตาตีหม้อตีไปตีมาหม้อตัวเองนี่ว่าเห็นเขาหากันขลมโซเชียล นายกโซเชียลจะมาตายน้ำตื้นกับโซเชียลก็น่าอนาถนักเห็นมีช่อคนเดียวออกมาช่วยอยู่พักแต่ถูกทักคนนอกวงแขนมาตอบแทนเขาได้ไงก็เลยขวยขวยหายไป สามสัตว์เหลือสัตว์เดียวน่าสงสารปิยบุตรเพื่อนรักอีกสัตว์ก็ไม่รู้หายไปไหนเออขึ้นเร็วลงเร็วจริงๆนะทอน เกมล้มเจ้าเปิดประตูได้บานเดียวดูท่าทอนจะตูดบานตำจมูกพี่นอกกิโอตัวเองซะแล้ว อาณาจักรไทยซัมมิตในประเทศไทยนอกประเทศน่ะทอนไม่มีวันล้มแต่ด้วยความเชื่อถือในตัวทอนตอนนี้มันล้มละลายไปแล้วรู้ไหมจะเล่าอะไรให้ทอนฟังเรื่องหนึ่งเมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลารัชกาลที่หกแล้วก็ทรงพระดำเนินทักทายราษฎรที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสวนมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรอย่างใกล้ชิด ทรงร่วมฉายพระบรมฉายาลักษณ์กับราษฎรอย่างไม่ทรงถือพระองค์และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระอักษรลงบนสมุดภาพที่ประชาชนนำมารับเสด็จความว่าขอบใจในความรักและภักดีขอให้ช่วยกันทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องกับส่วนรวมชาติอยู่ได้เพราะประชาชนมีสุขและทำในสิ่งที่ดีรักชาติรักพี่น้องร่วมชาติทำเพื่อความสุขและประโยชน์ส่วนรวมเราเองได้รับความสุขนั้นเองความดีและความจริงไม่ตาย จำไว้นะทอน บอกเมีย แม่และลูกๆด้วยความดีและความจริงไม่ตาย นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชมฟังแล้ว ก็ต้องคิดนะครับส่วนนายธนาธรจะคิดได้หรือคิดไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรียกว่ามันเป็นจริงมันเป็นธรรม ธรรมนั่นก็คือธรรมชาติมันเป็นมาและเป็นไปแบบนี้และสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานั้นเราก็จะเห็นได้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นไม่เคยกดขี่ข่มเหงรังแกอาณาประชาราษฎร์มีแต่ให้มีแต่ดูแลสารทุกข์สุขดิบของอาณาประชาราษฎร์เป็นแบบนั้นจริงและนี่แหละคือธรรมนี่คือธรรมชาติของพระมหากษัตริย์ไทยจึงได้อยู่ยงมาจนถึงทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะทศพิธราชธรรมที่มีในองค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ครับ